Round one game two โอ้โกเสียงดังกังวาน
คุณครับ คุณเป็นคนที่มีสมาธิสูงใช่ไหมครับ
Yes.
และถ้าอยู่ในที่เสียงดังครับ
หนูว่าสมาธิหนูคงคงจะไม่เหลือค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน มาดูกันเลยดีกว่า ว่าสมาธิของน้องปูนเนี่ยนะฮะจะสู้กับเสียงของเกมเราได้หรือเปล่า
ครับผม
กับบทพิสูจน์นี้ พร้อมหรือยังที่จะพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลง
Uh, yes แน่นอนค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอร้องอย่าหยุดร้อง
ครับผม
ขอมอบเวทีนี้กับน้องปูนพร้อมกับเพลง อยากร้องดัง ๆ ครับ
เชิญ
Killer Karaoke สตาร์ท
ชาดาดาดัมชาดัมชาดัมชาดาชาดาชาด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 ัมชาดัมชาดัมชาดาดาดา ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไป สิ่งคำสวยงามกว่าใครทั้งนั้นถนนก็สวย เรารู้ว่าใครกันใครเราจะสดใส ทั้งวันฉันเห็นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายทั้งขวายิ้มไม่กันและกันทั้งนั้นรู้ไหมว่ามันสุขใจรู้ไหมที่เธอบอกกันฉันสบายใจ โอ้ อยากจะร้อง ดังดัง ใจกับเธอได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดัง มากมาย ฉันจะร้องดังดังเพราะฉันดีใจ ที่เธอได้บอกกันได้ดังตะโกนมันออกไปฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำอย่างใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันซึ้งมารู้ไหมว่ามันสุขใจรู้ไหมที่เธอบอกมาฉันสบายใจ โว้ ดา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  ดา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  ดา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 
นี่รายการหรือศาลเจ้าเลยเฮ้ย โอ้โห ยอดจริง ๆ เป็นไงจ๊ะ น้องปูนสมาธิกับสติสำคัญไหมสำหรับ Killer Karaoke Thailand
สำคัญมากค่ะ
แล้ววันนี้คิดว่าเราทำได้ดีไหม
ก็เก๋อ่ะ
ก็เก่งอ่ะโอเคขอเสียงปรบมือดังๆน้องปูนครับ
รายการ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง